เอาล่ะสำหรับทีมต่อไปครับ มาจาก จังหวัดชุมพรนะครับ ทีมที่หกนะครับ จากโรงเรียนอนุบาลชุมพรนะครับ กับทีมที่ชื่อว่า โอ้โห จัดเต็มนะฮะ Excellent Team นะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับนะครับ ทีมที่หกครับ
สวัสดีค่ะ เรามาจากโรงเรียนอนุบาลชุมพร Excellent Team ขอให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ เด็กไทยร่วมใจประหยัดพลังงาน เฮ้ หลายคนในหนึ่งคัน ลดน้ำมันประหยัดดี พัดลมคอมทีวี ปิดทันทีถอดปลั๊กไฟ พอเพียงและประหยัด ปฏิบัติเป็นนิสัย เชื่อมั่นเราทำได้ประหยัดใช้ พลังงาน พอเพียงและประหยัด ปฏิบัติเป็นนิสัย เชื่อมั่นเราทำได้ประหยัดใช้ พลังงาน ทางเดียวไปด้วยกัน ลดน้ำมันได้ทันที น้ำไฟใช้พอดี ปิดทันทีถอดปลั๊กไฟ ห่างฝาสิบห้าเซน ช่วยตู้เย็นไม่ร้อนใน ร่วมมือเราทำได้ประหยัดใช้ พลังงาน ห่างฝาสิบห้าเซน ช่วยตู้เย็นไม่ร้อนใน ร่วมมือเราทำได้ประหยัดใช้ พลังงาน